สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ส่งมอบรถจริงตามโปรโมชั่นฮะกับโปรโมชั่นที่ใช้เงินออกรถเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะกับรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ สีเทาแลมโบคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเคสนะฮะที่ลูกค้าอยู่แถวพระรามสองนะครับไว้วางใจให้ผมได้ออกแบบการตกแต่งตามที่ลูกค้าต้องการนะครับเดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้ไปชมกันนะฮะว่าการตกแต่ง โปรนี้ลูกค้าเลือกโปรไหนฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้ครับ
สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคา ไม่แพงนะครับ แล้วก็ผ่อนไม่แพงนะครับสำหรับรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ เกียร์ธรรมดาสีเทาแลมโบคันนี้นะครับ คันนี้การตกแต่งคันนี้นะครับ ก็แต่งก็คือจัดให้ตามเงื่อนไขของโปรโมชั่น แล้วก็ดีไซน์ตามที่ลูกค้า อยากให้รถของลูกค้าเป็นนะครับ เคสนี้ก็ จัดให้ฮะตามโปรโมชั่นฮะคันนี้จัดตามโปรที่ลูกค้าเลือกคือโปรเน้นใช้งานอีกแล้วนะครับ การตกแต่งคันนี้ก็คือเริ่มต้นด้วยโช้คอัพ คันนี้ก็คือใส่เป็นโช้คอัพกระบอกสีแดงนะครับ เพื่อให้ match กับ ตัวดุมล้อที่ลูกค้าเลือกเข้ามานะครับ กับน็อตสีที่เป็นสีแดงแบบนี้ กับรถสีเทาแลมโบก็เป็นรถที่ ตอนนี้มีประจำการขายทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อรุ่น S หรือว่ารุ่น แอล ดี เอ หรือรุ่น Z ก็คือมี ทุกรุ่นในโทนสีแบบนี้นะครับ การตกแต่งคันนี้ก็ล้อคันนี้คือใส่เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ ก้านตรง รัดด้วยยาง สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า ล้อยางชุดนี้อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่นนะครับ คันนี้กดหน้าลงมา สอง นิ้ว ก็เป็นทรงที่ ใช้งานได้แล้วก็ไม่เตี้ยมากนะครับ ก็คือส่วนมากจะแต่งแล้วก็เซตให้เน้นใช้งานลูกค้าขับ แล้วก็ค่อนข้างจะ สบายไม่เตี้ยมากไม่เครียดนะครับเวลาขับนะครับ ส่วนล้อหลังก็คือใส่ ยาง สอง เจ็ด ห้า สี่สิบ นะครับ กดหลังลงมา สาม นิ้ว ล้อหน้ากว้าง เก้า ครึ่งครับ ล้อหลังกว้าง สิบ นิ้วครึ่งนะครับ ก็จะเต็มซุ้มพอดีสำหรับลูกค้าที่ชอบทรงแบบนี้ก็คือทรงแบบนี้เป็นทรงอมตะอยู่แล้วนะครับ ล้อ ที สามเจ็ด ก็เป็นล้อที่ใส่กันมานานมากนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังฮิตอยู่นะครับสำหรับ ล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ นี่ฮะนี่คือเป็นมิติของรถคันนี้ ส่วนด้านหลังก็คือคันนี้คือใส่ค้ำหลบป้าย มีท่อซิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ชอบท่อซิ่งก็คือจัดท่อซิ่งให้นะครับ แต่จริงๆอยู่ที่ความชอบนะครับ ลูกค้าบางท่านไม่ชอบเสียงดัง ก็แนะนำไปท่อเดิมได้เลยนะครับ หรือชอบดังกว่านี้ก็ออกเป็นหน้าเพลาได้เลยนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านนะครับ ตรงนี้ ส่วนโปรนี้ก็มีกระบะไลเนอร์ให้ ไว้ใส่ของใส่ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ถ้าลูกค้ามีการบรรทุกนะครับ กับโปรนี้ใช้งานก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์แล้วโปรนี้ขายดีมากนะครับสำหรับลูกค้านะครับ เพราะว่าซื้อรถกระบะไปถ้าซื้อไปแล้วได้บรรทุกก็คือก็จะตรงคอนเซปต์ของรถกระบะเลยฮะตรงนี้ ส่วนมิติ อีกด้านหนึ่งครับเนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นอีกทรงอีกด้านหนึ่งนะครับของรถสีเทาสีเทาเวลาแดดยังไม่ออกจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับเวลาแดดออกจะเป็นอีกหนึ่งสีหรือเวลาอยู่ในที่มืดก็จะเป็นอีกหนึ่งสีนะครับเป็นสีสามมิติสีนี้เวลาถ่ายรูปแล้วจะไม่ค่อยตรงกับสีรถนะครับต้องมาเห็นด้วยตาของทุกท่านเองนะครับตรงนี้ ส่วนด้านในสำหรับรุ่น เอส ดี เอ ก็ มีจอ Apple CarPlay Android Auto จอนี้ก็คือรองรับอยู่แล้วนะครับจอเจ็ดนิ้วมี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็มาครบนะครับสำหรับรุ่น เอส ดี เอ สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยก็มี กล้องมองหลังให้ด้วยนะครับส่วนฟิล์มคันนี้ก็คือเลือกฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ บานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อความปลอดภัยสำหรับในการเดินทางกลางค่ำกลางคืนนะครับ ก็พร้อมครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับกับลูกค้าที่ไว้ใจเนาะให้ผมออกแบบให้โดยที่ลูกค้าจะไม่เห็นรถจริงนะครับเดี๋ยววันนี้ลูกค้ามารับรถก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์ให้ชมนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับวันนี้ส่งมอบรถยนต์ รุ่นนี้ฮะ แคป เอส ดี เอ สีเทาแลมโบคันนี้นะครับผม ตอนนี้ลูกค้าเดินทางมาถึงแล้วแล้วครับสำหรับเคสที่อยู่พระรามสองนะตอนนี้ลูกค้ามาแล้วก็เดี๋ยวทำพิธีอยู่นะครับตอนนี้กำลังไหว้ แม่ย่านางไหว้รถอยู่นะครับนี่ นี่ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าทำพิธีก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมอีกทีนะครับ โอเคครับเดินทางปลอดภัยนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ รถสวยครับรถสวย เอาเรียบร้อยครับสำหรับ วันนี้ก็ยินดีลูกค้าด้วยครับที่ ใช้บริการนะครับลูกค้าอยู่ถึงพระรามสองนะครับลูกค้าก็ยังไว้วางใจให้ผมได้รับใช้ได้ดูแลนะครับ งานบริการก็อย่างนี้ครับขอแค่ลูกค้า เห็นสิ่งที่ลูกค้าไว้ใจเราแล้ว ลูกค้าชอบก็สำเร็จแล้วครับสำหรับการบริการนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ลูกค้า จัดได้ตามโปรฮะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับก็ เรียบร้อยครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายได้เลยนะครับโปร ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็รับรถสวยๆหล่อๆแบบนี้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์เช้านี้ครับก็ยินดีครับกับลูกค้าที่ได้รับรถใหม่ ไปใช้ช่วง เทศกาลปีใหม่นี้นะครับก็อย่างที่บอกครับขอแค่ลูกค้าพอใจนะครับกับ สิ่งที่เห็นตามที่ผมเคยส่งรูปให้ลูกค้าเนาะลูกค้ามาเห็นรถจริงก็ลูกค้าประทับใจตรงนี้ผมก็ happy สุดแล้วสำหรับการบริการนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะก็แวะมาสอบถามทักทายกันได้ยินดีครับให้บริการเช่นเคยนะครับ ก็ยังทำงานจนถึง สุดท้ายครับปีสิ้นปีครับลูกค้ายังทำเรื่องได้อยู่นะครับก็เดี๋ยว หมดปีนี้ปีใหม่เดี๋ยวมีโปรโมชั่นแบบไหนยังไง หรือโปรไหนที่เร้าใจยังไงก็เดี๋ยวผมคอยอัปเดตให้อีกทีนะครับทุกแพลตฟอร์มนะฮะเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับสำหรับวันนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับ